สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับสายฝนมาแล้วพี่ พี่ดูดิพี่ดูดิโอ้โห ทำมึนมาเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะถ่ายกันได้สักกี่ EP ตอนนี้ก็โปรยแล้วนะปล่อยๆแล้ว แต่ไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวแดด ไม่กลัวฝน ไม่กลัวฟ้า แต่อย่าผ่าผมนะ <laughs> ช่วงนี้ คือ ไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเท่าไหร่ ลูกค้าครับอ้าวมา คันแรกของเราเอ้ยไม่ใช่สิคันนี้คันที่ 2 แล้ววันนี้นะครับ Nissan Almera คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีโก้คาร์ที่ฟังก์ชันและออปชั่นครบ ต้องบอกเลยว่าครบไม่น้อยหน้าใครไม่อายใครแน่นอน แล้วครบครบแบบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสวย ถ้าจอดในเต็นท์ผมบอกเลยว่าโคตรสวย เดี๋ยววันนี้เอาฟังก์ชันครบรถโคตรสวยมาลดราคาให้โคตรถูก โอเคไหมใครอยากได้แบบว่าประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่าผ่อนไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนแบบสบายๆชิวๆเดือนละ 4,000 กว่าบาท คันนี้เลย มาตลอดสัญญานะพูดเลยตลอดสัญญา คันนี้ครับ Nissan Almera โอ้โห พี่ดูครับ น้องโอโม่ทั้งขาว ทั้งสวยเดินผ่านไปแล้วไม่ใช่นะครับ คันนี้ฮะทั้งขาวทั้งสวย สวยใสไร้ที่ติ นี่พี่ดูดิ บอกเลยว่าเดิมสนิทสภาพสวยจัด นี่ มีกล้องวงจรปิดให้ด้วยเห็นไหมฮะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ 3 จุด ดูความสวยภายนอกนะครับ บอกเลยฮะ แม้แต่ขนแมวลอยเล็กๆ ก็ไม่มี เดี๋ยวผมพาพี่ดูข้างในด้วย พร้อมยังฮะแต่ก่อนเข้า พี่ดูนี่ก่อน นี่ นี่กุญแจ keyless กดปุ่มปุ๊บล็อก กดปุ่มปุ๊บปลดล็อก แต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีกุญแจ นะครับรถปลดล็อกอยู่แล้ว ดูภายใน พี่ครับ นี่คือรถที่ผมขาย ภายในนี่อย่างกับรถใหม่ป้ายแดง เหมือนกับเพิ่งถอยมาจากโชว์รูมเมื่อวานนี้ แล้วก็มาขายเป็นมือสองเลยนะฮะเจ้าของเก่าดูแลดีมาก พี่พูดตรงๆจากหัวจิตหัวใจของผมเลย จะหาสักกี่คันบนโลกใบนี้ที่อายุการใช้งานเป็น10 ปีแล้วยังขายรถในสภาพใหม่ได้ขนาดนี้ กดปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction กุญแจ keyless คันนี้ตัวท็อปเดี๋ยวตัวท็อปขายให้เป็นตัว low ไปเลย ดูให้ชัดก่อนครับพี่ครับ ดูไอ้ทั้งหน้าทั้งหลัง ทุกมุม ทุกจุด ทุกอณู พร้อมยังชัดไหมไว้ สุดไหมคันนี้สวยไหมอีโก้คาร์ที่สวยที่สุดมาแล้วคันนี้เป็นตัวท็อปที่สุด ฟังก์ชันครบกดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless พวงมาลัย multifunction ฟังเพลงเพลงเพราะนะครับแอร์เย็นเครื่องนิ่มรถสวย ประหยัดน้ำมัน โอ้โห คันนี้ครบที่สุดในประเทศไทยแล้วมาดูครับพี่ครับว่าราคาผมทำจะทำยังไงกับเจ้ารถคันนี้นี่ นี่ Almera EL นะครับ พวงมาลัย multifunction กดปุ่มสตาร์ทปี 2014 คันนี้ minor change แล้วรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไฟป้อมๆแล้วนะนี่เป็นไฟโฉบเฉี่ยวแล้วนะครับพี่ ราคา 359,000 บาททำยังไง 359,000 บาท ไม่ขาย วันนี้ 359,000 บาท ไม่เอาผมจะขายราคา 329,000 บาท ก็ไม่ขาย 300,000ต้วนก็ไม่ขาย คันนี้ขออนุญาตลดราคาให้เต็มที่ เอาให้ถูกที่สุดในประเทศไทย วันนี้ราคา 239,000 บาท เอาให้ถูกที่สุดครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ เข้าเต็นท์ผมได้ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ